ครับ อันนี้เรามา ทำความสะอาดบ้านนะ ล้างจานนะวันนี้ เอาตะลงต่ำๆก่อน เออ ประมาณนี้ เอาให้นะ นี่ มาขึ้นนิดนึง อืม แป๊บนึงนะ หมุนแป๊บนึงนะ เห็นไหม มาถ่ายคลิปนะครับวันนี้ กลางแดดเลย เอาสักกลางแดดเลยวันนี้ มาทำคลิปนะครับวันนี้ อาจจะ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ แดดนะฮะ แดด ตอนนี้ใช้ตั้งกล้อง ใช้ตั้งกล้องนะครับตอนนี้ ล้างจานนะครับล้างจาน ทำงานบ้านนะครับวันนี้ ทำงานบ้านวนไป อาจจะย้อนแสงนะอาจจะย้อนแสง ยินดีขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาให้เจษฎาพงศ์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากช่องเจษฎาพงศ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ